ตามติดชีวิตพอสครับวันนี้เรามากินวันเกิดคุณแม่ลุงเย่ นะครับก็ ร้านชื่อว่าร้าน ลาปาเลิกนะครับเป็นร้านใหม่นะครับที่มาลองกินนะครับก็อยู่ในโคราชนะ อยู่แถวโสเจ๊งนะครับหรือชายทุ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูอาหารนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอันนี้ก็มากับ พี่พันธุ์ พี่พอสพี่พอสเริ่มเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ <laughs> เริ่มเสิร์ฟแล้วฮะ แล้วก็พี่เฟกนะครับ ตอนนี้พี่เฟกก็จะจ้องถ่ายรูปบรรยากาศดีมากครับชายทุ่งจริงๆเลยฮะตอนนี้ ชายทุ่งแบบจัดเต็มเลย ตอนนี้ก็ได้จองไว้แล้วนะครับ อ้าวไม่ใช่อาหารของเราครับไปนู่นแล้วเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ อีกนิดนึงนะฮะ เอาไปทำเป็นภาพเบื้องหลังได้เลยนะครับนี่ บรรยากาศนะข้างล่างก็เป็นน้ำนะครับเย็น ทำได้ดีมากเลยนะครับ เราไม่ถ่ายพอสแล้วนะฮะ ก็จะมีตัวกังหันน้ำด้วยนะครับแล้วก็มีชื่อร้าน นาปาเลิก นะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวรออาหารมานะครับในส่วนนี้นะ ตรงนี้เขาก็จัดที่ใกล้ห้องน้ำเลย <laughs> ให้เรา ครับ นี่ก็รูปหน้าแม่ลุงเต็มๆนะฮะ กับพี่เฟก ทำไมพี่เฟกดำกว่าแม่ลุงครับเนี่ย ลงคลิปเลยฮะ โอ้โหดูหน้าอิ่มเอิบมาก เอาอาหารมาแล้วครับเดี๋ยวหลบก่อน ก็เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงนะฮะโอเคครับ ก็ถ่ายทำกันต่อนะฮะอาหารมาแล้วนะครับ
แค่นี้ก่อน
อาหารมาแล้วนะครับก็พอหิวแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น หมึก ไข่เค็ม ผัดไข่เค็ม ต้มจืด อันนั้นอะไรครับ ยำ ยำรวมทะเล ตอนนี้ก็หิวแล้วนะครับเดี๋ยวทำการตักให้กินนะครับครับตอนนี้ก็มากันครบองค์ประชุมแล้วนะฮะ
เฮ้ยพี่โอมไลฟ์สดแล้วเนี่ย
อ่าไม่ครับตามติดชีวิตพอสครับลง YouTube พอส เอา <laughs> เมื่อกี้ให้ให้เสิร์ฟน้ำแข็งอะได้อย่างละก้อนเอง <laughs> ไปแล้ว โอเคครับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ อ่ะพอสบ๊ายบายหน่อยเร็ว คนถ่ายอยู่แล้วเช่นเดิมนะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ
ใส่อีกก้อนนึง
ครับเบื้องหลังครับก็ถ่ายน้องพอสกับพี่พันธุ์ เล่นชิงช้าเอ๊แต่ร้อนมากเดี๋ยวพาเข้าร่มแล้วฮะ อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย โอ้ดูท่า bye bye โอ้เท่มากเลยครับผม มีชี้ให้ดูนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ